นำแสดงโดยอย่างปลาลิมกะปลาดุกกะจ้างนำแสดงโดยโดยไข่ครับ
ก็ปลาบู่ทองฮะว่าปลาบู่ทองปลาดิมปลาดุกห้าอย่างโดนตบหัวละ
อ๋อครับผมลุงชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอยากจะให้ลุงชัยเล่านิทานให้ผมฟังสักเรื่องนี้ได้ก่อนครับ
โอ้นิทานอะไรหยัง
ก็แล้วแต่ลุงชัยครับลุงชัยลุงชัยมีน้ำใจก็ที่จะเล่าให้ผมฟังสักเรื่องเนี่ยครับอันนี้อย่างได้นิทานเก่าๆนิทานหลักของไอ้ละออนที่เราเคยฟังมานี่ได้ก่อน
มันนิทานอะไรหยัง
ก็แล้วแต่ลุงเลยจ้ะผมว่าแล้วแต่ลุงอย่ะ
ก็ห้ารู้แล้วห้ากำลังขึ้น
ครับ เอาเรื่องอย่างดี แม่ แม่ปลา
แม่ป่าบูทอง
เออ
โอ้ยโอ้ย นี่มันประเทืองนี่หว่า
เออ แล้วล่ะไอ้อย่างอั้นจะคอยอั้นได้ก่อนเล่าเล่าผมฟังได้ก่อนครับเออเริ่มต้นมาอย่างไรครับไอ้อ๋อ
มันก็เป็นคนนะ
ตอนอ้าวแต่กี้ว่าเป็นปลาปลาบูฮะ
มันเป็นคนก่อน
อะไรละละละ
แล้วมันตาย มันตายปุ๊บแล้วมัน
อ๋อหมายเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเริ่มต้นเลยก็คือ แม่ปลาบูนี่ ก็คือเป็นปลาบูอ๋อของอัว
ก็หาว่ามันเป็นคนเนี้ยแล้วมันตายมันไปเกิดเป็นปลาบู
อ๋อตายไปแล้วแล้วเกิดปิ๊กมาเกิดแห่งการเป็นปลาบู
เออ
นำแสดงโดยอย่างปลาลิมกะปลาดุกกะจ้างนำแสดงโดยโดยไข่ครับ
ก็ปลาบู่ทองฮะว่าปลาบู่ทองปลาดิมปลาดุกห้าอย่างโดนตบหัวละ
อ๋อแม่ปลาบูทองนำแสดงโดย
ก็ปลาบู่ทองนะครับบ่า
โอ้นำแสดงโดยปลาบูทองครับ
เออ
แล้วยายครับ เริ่มต้น
เริ่มต้น
ไปสวนทุเรียน
มันโดนเมียน้อย
ไปสวนทุเรียนเหรอ
มันฆ่าสวนทุเรียนห้าอย่างเอาหมาหมอ
อะไร เบาแล้วครับผมเอออ่าเริ่มต้นเลยครับ
เริ่มต้น
เริ่มต้น
มันโดนเมียน้อยมันฆ่า
ไข่ครับ
เมียน้อยผัวมันฆ่า
อ้าวอ้าวแล้วมันยังมาติดคอกอ้าวแล้วไปฆ่าเพื่อนได้ยัง
ก็มันเป็นละครอ่ะ
อ๋อเป็นละครตายก็
ตายก่ะมันตายแล้วมันเกิดมาเป็นปลาบูทอง
ท่านไอ้ยังมาเกิดเวยอ่ะ
เออมันต้องวยหนังหรอ
โอ้ไอ้อย่างตายมาเดียวเกิดมาเดียวล่ะ
เออมันหนังมันละคร
เกิดแล้วเป็นอย่างครับ
เป็นปลาบู
ตัวปูตัวแม่
โอ้
อ้าวว่ามันเป็นเกิดมาเป็น
แล้วหาจะไปหู้ได้อย่างไร
อ๋อเกิดมาเป็นปลาบู
เออ
แล้วใหญ่ๆต่อครับ
อืม
บัดใจแล้วเกิดมาอ๋อผมแค่หูบัดได้ลุงชัยเล่า
เออ มันเป็นปลาบู
เนี่ยฟังเล่าให้ผมฟังครับผมแค่หูบัดได้
มันเป็นปลาบู
เออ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 มีกี่ตัวเกิดมากี่ตัว
ตัวเดียว
อ้าวแล้วมันจะไปอยู่ด้วยใครอ่ะมันมีพี่มันมีน้องอ่ะ
ก็ถ้ามันอย่าง
เอา มันก็ต้องมีกู้กะ
อืม มันมามี
เออแล้วมันเกิดที่ไหน แม่และเด็กกะ
เออ
สวนสวนดอกกะ
เออ
เอา
หาแค่กินได้กับผีง่ายเซน
เออ
มันคาน
อ่ะก็มาอู้แล่ก็ถามมาได้ลุงก็โคตรอย่างผมอ่ะ
ฮะโคตรอะไรยัง
ก็มาแหละ นั่งไว้กันแล้ว
ยิงมันมาหูจักจบจักสิ้นอ่ะ
ก็ถามมานั่งมา
งานรำคาญห้ามห้าอย่างบล้ำเหลือ
มานั่งพอรถไฟตัวกันแต่แต่
เออ
เออ
ห้ามอยู่ติ๊กติ๊ก
บัจใจแล้วแล้วมันเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
เออจบละ
เออเพราะกำลังเล่าไปจบได้อย่างไร
โอ้จบละ มันตายแล้วมาเกิดมาเปลี่ยนปลาบู
เออ แล้วแล้วแล้วอย่างไรเห็นครับ
นะไอ้อย่างไร
แล้วแม่มันเหรอ
ลูกไม่หิวข้าว
เออเออ
มันก็เอาป่าบูแม่มันนะ เอาไปเนี่ยกับข้าวกิน
อ้าว
อืม
แล้วมันไม่ได้เลี้ยงดูบ่เอาเข้าเครื่องไปฮื้อก่อนกันอันดับตอนนั้น
โอ้ตอนแรกมันเฮือ
เอาข้าวอย่างไปฮื้อหอมมะลิกะข้าวเจ้าข้าวนึ่งข้าว
โอ้ โอ้สปะเข้าอะ
ข้าวอย่าง ข้าวสารข้าวนึ่ง
สปะเข้าอะ
ข้าวนึ่งแล้ว
สปะเข้าอะ
ไอ้ใหญ่ต่อไอ้ใหญ่ต่อ
เออ ไม่ใหญ่ต่อละ
เออมาใจละที่ว่ามันมีแถวต้นบะเขือบะเขือท่านในใหญ่พ่อพ่อเพลุงชัยพ่อเพ
มามี มามีต้นมะเขือห้าอย่าง
ก็ที่ว่าเอาเอาเอาไป อ่ะอย่างฮดแล้วออกมาเป็นต้นบะเขือนะผมเหมือนเคยจะได้ยินเหมือนกันหรอ
ฮะก็หมูฮะจำมาได้
ที่ว่าเอาหน่วยนายมันไปต่ำแล้วพี่กะปีอ่ะ
ฮะหมู
แล้วเอาหน่วยนายบะเขือ แล้วน้ำไปหดอ่ะแล้วออกมาเป็นต้นบะเขืออ่ะ
หมู จำมาได้
แม่นแม่นแม่นเรื่องเดียวกันก่อ
หมูนะจำมาได้
จำมาได้เลย
เออ
แล้วในในเรื่องนี้นอกจากปลาบูแล้วมีอย่างแหมอู้อู้มาได้เนี่ยถามมาได้
มีละ มีละ มันก็มีก้าป่าบูนะกะก็ยิงวางชื่อเรื่องไหมกะ
จ้างจ้าง
แม่ปลาบูทอง
จ้างจ้างมีหรอ
มามี
ผมใครหูใครฮือลุงชัยเล่าเรื่องที่ว่ามันมีจ้างตัวอ่ะ
มามี
ที่ออกมานั่งหลังจ้างออกมา แม่ปลาบูอ่ะนั่งหลังจ้างอ่ะ
อ๋อมามี ฮะบักเกยพ่อ
ที่
ป้าห้ายังมานั่งหลังจ้าง
ไม่ใช่ผมก็ค่อยฟังเรื่องเล่าที่ลุงชัยว่า
เออมามีเนี่ย
เอาที่แบบว่านั่งหลังจ้างอ่ะมีอ่ะผมแค่หันจ้างแค่หูแค่หูลุงชัย
มามี คิดแค่หันคิดกันไปสวนสัตว์ไก่เซน
ผม
พอจบเรื่องป่าบูทองจบอวสาน
<laughs>
จบ
ข้าวสารเว้ยว่า
เออ
เพราะว่ามันยังเอาไปสารเว้ยแต่ว่า